ของมนุษย์วิหก เข็มพิษที่แทงเข้าไปจะทำลายกล้ามเนื้อทั้งหมดของแก
เจ้านั่นน่ะตายแน่ถ้าสู้กับ ฮิเอ็นกลางอากาศแบบนี้แล้วก็ หมอนั่นน่ะเป็นผู้ชายแบบนี้แหละ
ยังจะยึดอยู่ได้อีกเหรอ นี่ เฮ้ย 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 นี่ นี่ นี่
ไอ้บ้า
อ่ะ เฮ้ย นี่
เอาต่อแล้ว
บังอาจทำให้ใบหน้าที่งดงามของฉันมีรอยแผลอย่างนั้นเหรอ นี่นี่นี่อ้าวอ้าว ไม่อยากจะเชื่อแกนี่มันอึดเหลือเชื่อเลยว่าไอ้หน้าห่วย แต่ว่า มือของฉันที่จับเชือกมันชักจะไม่สู้แล้ว นี่คือการโจมตีครั้งสุดท้าย เยี่ย เฮ้ย ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ แกคิดจะเอาฉันลงไปข้างล่างด้วยงั้นสินะ
ฉันต้องฝึกแบบกระอักเลือดทุกวี่ทุกวันโดนแค่นี้มันจิ๊บจอยเว้ย แกนี่แหละที่จะต้องตาย ตกสิ ตกสิ ตกลงไป ตกสิ ตกเลย ตก ตก ตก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  ตกตกตก
แกเป็นคู่ต่อสู้ที่ทุเรศที่สุดของฉันเลย แต่ว่าการต่อสู้นี้ต้องเสมอกันต้องเสมอ เยอะ
เยอะ ล่วงปล่อยไปเลย ลูกพี่ ผมทำได้แล้ว ฮิเด โทระ โมโม ถึงฉันต้องอยู่ในนรก ก็ห้ามลืมฉันเด็ดขาด ชื่อของฉันก็คือ ปีหนึ่งโรงเรียนลูกผู้ชาย โทคาชิเคนจิผู้พิชิตอ่างน้ำมัน โรงเรียนลูกผู้ชายจงเจริญ
ฉันจะทำยังไงดีอะโมโม่
โทคาชิ ฉันจะรู้ได้ไงว่านายตายแล้วจริงๆอะ พูดอะไรสักอย่างสิโทคาชิ ไอ้เพื่อนยาก
โทคาชิ เกนจิ
อย่ายอมแพ้ง่ายๆสิเจ้าพวกโง่ ยังเหลือลูกผู้ชายที่อยู่ในความตายอีกหนึ่ง ลูกผู้ชาย ต้องไม่หวั่นไหวไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ยังไง ฉัน สั่งสอนพวกนายมาตลอดเวลา และตอนเนี้ย ถึงเวลาแล้วที่จะทำอะไรให้กับพวกเขาบ้าง ไม่ใช่การต่อสู้ แต่เราต้องส่งเสียงเชียร์ไปให้พวกเขา วิชาพิเศษโรงเรียนลูกผู้ชาย กองเชียร์ขนาดยักษ์ จริงด้วยนะ ยังมีสิ่งที่พวกเราทำได้อยู่นี่
ดีละ มัตสึโอะนักเรียนชั้นปีหนึ่ง เพื่อค้ำจุนเพื่อนร่วมสถาบัน จะเริ่มการเชียร์ณบัดนี้ เพื่อการต่อสู้ ฮุเล่ ฮุเล่ โม โม พร้อม ฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่โม
ฮุเล่ฮุเล่โมโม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 
โม ฮุเล่ฮุเล่โมโม
โอ้ ไม่ได้เจอกันมานานเลยทีเดียว ทำให้คิดถึงเมื่อสมัยก่อนนะ ครูใหญ่ โทรำรู้กับโทกาชิเขาแพ้การต่อสู้แล้วครับ
หยุดเถอะ พอได้แล้วอ่ะ ผมไม่อยากเห็นเพื่อนต้องตายอีกอ่ะ ครูใหญ่ต้องหยุดเรื่องบ้าๆพวกนี้ซะเดี๋ยวนี้
เรื่องบ้าๆเหรอ
เอาอะ อะไรก็ชกกูชกกู
มันคือการต่อสู้ รู้ไหม
ผู้ชนะจากสมรภูมินรกสามขุม
นี่คือการต่อสู้ของลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายต้องต่อสู้เดิมพันด้วยชีวิต มันคือความพยายามอย่างยิ่งยวดไม่ใช่การกระทำที่ไร้เหตุผลนะ พ่อหนุ่ม ครูใหญ่เอดาจิมะคือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในรอบ300 ปี เขาต้องสูญเสียเพื่อนพ้องไปมากมายเยอะแยะ ฉันได้นำบางสิ่งมาให้พวกเธอดู เฮ้ยเอาเข้ามาได้แล้ว
เฮ้ยเฮิบเฮิบ
โอ้ย ครับมาแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้วครับ
แหมความจริงน่าจะเอารถมานะ
นี่คือสมบัติสำคัญของโรงเรียนลูกผู้ชาย ธงโรงเรียนยักษ์มีความยาว7 เมตรและกว้าง10 เมตร น้ำหนักของเสาธงนี้ หนัก300 กิโลแต่ว่า ไม่เคยมีใครสามารถตั้งธงยักษ์นี้ได้เลยสักคนเดียว ว่าไง ใครคิดว่า สามารถจะยกธงยักษ์นี้ได้บ้างไหมมีบ้างไหมบอกมาสิ
โอส ธงอันนั้นผมจะยกเอง
ใคร
อุ้ยหนงชาชาชาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะ
ไม่ใช่
โอ้เหรอผมดกดก
ดีมาก จัดการเลยซื้อบะกิยามะ
โอ้ฮึบฮึบฮึบ
อ้าว
โถ่เอ้ย
เราไปกินเฮลูบอยมาก่อน
ไม่ใช่เลือดเนี่ยนะ
ไม่ใช่เหรอเหรอ
เจ้างี่เง่าเอ้ย มันคือกิ่งไงแกน่ะแกร่งไม่พอที่ยกมาหรอก ที่ธงยักษ์อันนี้หนัก ก็เพราะว่ามันคือกิ่งยังไง แกจะยกธงนี้ขึ้นได้ก็แต่เมื่อ แกมีมันอยู่เหมือนกันใครอีกไหม ที่คิดว่าจะยกธงนี้ได้ มีไหม
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
ไม่อยากยก
มัน
เดี๋ยวให้รูบอยออกจากปาก
ไม่น่าจะมีนะ เอ๊ะหรือว่ามี
จะแถมอะไรหรือเปล่าใช่
ใครจะกล้ายก
นี่ฮิเดมารุไหนลองสู้กับหมอนี่เด้เอสเฮสเฮสเฮส นี่ฮิเดมารุนายเป็นผู้ชายจริงๆหรือเปล่าเนี่ยช่างเถอะนายไม่ก็เป็นตุ๊ดตูนี่เอง ฮิเดมารุ ลูกต้องเป็นลูกผู้ชาย
โมโม่ ฉันกลัวชะมัดเลยว่า
ฉันก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ
หา
แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่หนีหรอก
แล้วทำไมอ่ะ
ฮิเดมารุ นายก็เป็นลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ฉันต้องไม่วิ่งหนี ฉันเป็นลูกผู้ชาย ฉันต้องไม่วิ่งหนี ฉันเป็นลูกผู้ชาย
ผมจะทำครับ
เฮ้ย เฮ้ย
กรุณาให้ผมยกมันด้วย
เอาจริง
<laughs> แค่เสียเพื่อนไปสองคนทำให้นายเปลี่ยนไปได้แล้วเหรอ นายคือคนแรกที่ฉันยอมรับว่าเป็นการต่อสู้
พิศวงสมรภูมินรกสามขุมด่านที่สาม วงแหวนหกเหลี่ยมบ้าคลั่ง รอบๆสนามประลองคือลาวาหินที่ร้อนถึง100 องศาเต็มไปด้วยแก๊สพิษจากแมงกานีส ถ้าตกลงไปก็ไม่มีสิทธิ์กลับขึ้นมาได้อีก ดูให้เต็มตาเอา ย่า นี่เป็นกฎนะเอาละ แนะนำตัวกันได้แล้วแนะนำตัวเลย
คันโตโกงะคุเรน ดาเตะโอมิโตะ
ปีหนึ่งโรงเรียนลูกผู้ชาย ซึรุเกะโมโมทาโร่ ให้กำลังใจ
เอาละ ยกธงประจำโรงเรียนขึ้นได้
สู้ไว้
ฉันอ่านทางดาบของแกออกหมดแล้ว มันไม่มีทางสัมผัสถูกตัวฉันได้แม้แต่ครั้งเดียว ฉันนี่แหละคู่ควรกับชัยชนะ
ลงไปร้องเพลงในนรกเถอะ ในพจนานุกรมโรงเรียนลูกผู้ชาย มีแต่คำว่าต่อสู้ไม่มีคำว่าตาย
เป็นไง
สู้เขา
โอ้โหนี่เลิกตัวนะโอ้ฮิเดมารุตัวเล็กอย่างกับลูกกรอกอะจะไปยกธงโรงเรียนที่หนักตั้ง300 กิโลได้ยังไงอะ
เฮ้ย ไม่ได้หรอก ความแข็งแกร่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับขนาดร่างกายหรอกนะ สิ่งเดียวที่สามารถจะยกธงโรงเรียนนี้ได้มีเพียง สิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือความเด็ดเดี่ยว แสดงความแข็งแกร่งของเธอออกมาให้ได้สิ ฮิเดมารุแสดงออกมาให้หมด ยกมันขึ้นมาให้ได้ฮิเดมารุ
ขึ้นสิเว้ย
ขนาดพละกำลังของฉันกับแกมันต่างกัน เห็นไหมหนทางสู่นรกของแกเปิดแล้ว หอกนรก คลื่นงูพิษ
ออกนรกคลื่นงูพิษ
เฮ้ย
ขึ้นแน่ นี่ตัว โถ่เว้ย ฉันไม่ใช่ลูกผู้ชายหรือไง โมโม่ โมโม่
นายก็เป็นลูกผู้ชายไม่ใช่หรือไง
โมโม่ ชื่อของฉันคือ โกคุโคจิฮิเดมาโร่ ฉันเป็นลูกผู้ชาย ว้าย โมโม่ฉันไม่ยอมให้นายตายหรอกนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดูนั่นดิ
เฮ้ย
ขยับแล้วเจ๋งมากเลย
ดูดิ ว้าย
โอ้
ขันสิไว้
โอ้ เยี่ยมมากฮิเดมาโร่ เยี่ยมมาก ต้องอย่างนั้นสิ ขยับแล้วพวกแกมัวทำอะไรกันอยู่เราเริ่มเชียร์กันได้แล้ว ไม่ต้องเสียใจหรอกนะ ไม่ใช่เพราะนายอ่อนแอหรอก แต่เพราะว่าฉันแข็งแกร่งกว่า
ฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่โมโม
ฮุเล่ฮุเล่โมโม
ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่
ฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่โมโมสัมพันธ์กันหน่อยให้พร้อมกันหน่อยฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่ ฮุเล่โมโมฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่โมโม
ไม่ไหวแล้วมือจะมันลื่นไปหมดแล้ว
พลัง
จะเจอ
เฮ้ย อินโบ ไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลยต้องยกเพียงคนเดียวเท่านั้นโอ้ ถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์เลย ว่านายน่ะเป็นนักเรียนโรงเรียนลูกผู้ชายอะ เฮ้ย พิสูจน์เลย พิสูจน์เลยพิสูจน์ ถ้าหากว่านายยอมแพ้แล้วก็ มีดเล่มนั้นจะแทงลงมาที่อกของฉันนะ เจ้าโมโมทาโร่ จะไม่ใช่คนเดียวที่แลกชีวิตเพื่อการต่อสู้ในครั้งนี้นะ แต่ว่าพวกเราเองทั้งหมดก็เอาชีวิตเข้าแลกเหมือนกันนะจะบอกให้
แต่ว่า ฉันได้รับความเป็นลูกผู้ชายของนายมาแล้ว ไอ้ ขึ้นสิวะ
อุเล่อุเล่
โมโม่ โมโม่
โมโม่ ห้ามแพ้เด็ดขาดนะ
โทกาชิ โทรามารุ ฮิเดมาโระ และทุกๆคนด้วย ฉันได้ยินแล้ว เสียงเชียร์ของพวกนายนะ
ย่า